بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงประทานเตาฟิกให้มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ใน รายการ จับแหลหรือว่า จับโกหก ของพวกวะฮาบี ซึ่งอินชาอัลลอฮ์ เราจะ นำมา ให้พี่น้องถ่ายทอดให้พี่น้องได้ดู ว่าผู้รู้ของวะฮาบีแต่ละคนนั้นเขาได้โกหกเขาได้ใส่ร้ายอะไรชีอะห์ไว้บ้าง และวันนี้ เราก็ยัง เป็นหัวข้อ ที่เกี่ยวกับ ท่านอาจารย์ รุสดีการิสาหรือว่าอาจารย์รุสดีฮุเซน ฝ่ายวิชาการของกลุ่มอัสซอดิกูล ดังที่เราได้เห็นในภาพ ที่ขึ้นเบื้องต้นแล้ว หนึ่งในคำใส่ร้าย ที่อาจารย์รุสดีการิสาซึ่งในภาพนั้นเป็นภาพ ปกของหนังสือ ที่มีชื่อว่า ชีอะห์ กับความเชื่อต่ออัลกุรอาน ซึ่งเป็นผลงานของ อาจารย์รุสดีการิสา โดยใช้นามปากกาว่าอบูอาวาอิลอัลเกาซารี ซึ่งหลังจากที่น้องๆไป ค้นมา ชื่อนี้ในเฟซ ก็พบว่าเป็นชื่อและเป็นเฟซของ ท่านอาจารย์รุสดีการิสานั่นเอง ก็แสดงว่าผลงานชิ้นนี้หนังสือเล่มนี้ ที่มีภาษาอาหรับเป็นภาษาอาหรับว่าอัชชีอะห์วัลกุรอาน นั่นคือผลงานของท่านอาจารย์รุสดี ฮุเซนหรือรุสดีการิสา และบทความ ประโยคหนึ่ง ที่แปะไว้บนปกหนังสือเล่มนี้ดังที่เห็นมานั่นก็คือ ท่านอาจารย์ ได้เขียนไว้ว่า โคเมนีกล่าวว่า แท้จริงข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการบิดเบือน คัมภีร์ที่ชาวมุสลิมได้กล่าวต่อชาวยะฮูดีและนัสรอนั้นแท้จริงได้เกิดขึ้น กับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เช่นกันโดยอ้างจาก หนังสือคัชฟุลอัสรอร หน้า114คัชฟุลอัสรอรเป็นหนังสือของท่านอิหม่ามโคเมนีริดวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัย ก็คือ เล่มนี้ นี่คือหนังสือคัชฟุลอัสรอร ต้นฉบับ ซึ่งท่านอิหม่ามโคเมนีได้เขียนไว้เมื่อประมาณสัก50 ปีได้แล้วมั้ง ปี1987ถ้าจำไม่ผิดนะ ปี1987ท่านอิหม่ามโคเมนีได้เขียนหนังสือเล่มนี้ตอนที่ท่านอายุเพิ่งจะ40ต้นๆ44ต้นๆเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อจะตอบโต้กับหนังสือ เล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอัสรอรเฮซอรซอเลของฮะคามีซอเดซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนโจมตีชีอะห์ เมื่อ50กว่าปีที่แล้ว และ การจับเท็จ การจับโกหกของท่านอาจารย์รุสดีการิสานั่นก็คือว่าหนังสือเล่มนี้ของท่านอิหม่ามโคเมนีคัชฟุลอัสรอรนั้น ไม่มีแปลภาษาอาหรับ จะอ่านได้ก็มีแต่ภาษาเปอร์เซียเท่านั้น และในภาษาเปอร์เซีย ข้อความที่เขียนมานั้นไม่มีในหนังสือเล่มนี้ ถ้าหากว่ามันมี เพื่อนของอาจารย์รุสดีการิสาที่อ้างว่ามีเพื่อนเป็นชาวอิหร่านรู้ภาษาเปอร์เซีย ผมก็ใคร่ที่จะขอแนะนำท่านอาจารย์ให้เขาเปิดและชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงไหนของหนังสือเล่มนี้ อยู่ตรงไหนของหนังสือเล่มนี้ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีภาษาอาหรับได้ยังไงผมไปค้นมา ภาษาอาหรับมีครับ แต่ไม่ได้แปลด้วยชีอะห์ แปลโดยนายที่ใช้ชื่อว่า มุฮัมมัดอันบันดารี แล้วก็ตรวจทานโดย มี 2-3 คนมีเขียนมุกัดดะมะห์คนหนึ่งมีเขียนตรวจทานคนมี ตรวจทานคนหนึ่ง แปลคนหนึ่ง ซึ่งทั้งหมด เป็นบุคคลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใคร เป็นชาวจอร์แดน หนังสือคัชฟุลอัสรอรที่แปลเป็นภาษาอาหรับครั้งแรก เขียนโดยแปลโดยมูฮัมหมัดอัลบันดารี ซึ่งเป็นนามที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร อันนี้คืออันแรกก่อน นี่คือเหตุผลแรกว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่แปลเป็นผลงานวิชาการเพื่อที่จะทำการ วิจารณ์อีกกลุ่มหนึ่งวิจารณ์ท่านอิหม่ามโคเมนีวิจารณ์ชีอะห์ แต่ผู้ที่แปลกลับไม่ระบุว่าเป็นใคร และไม่ใช่แปลธรรมดาแปลแบบบิดเบือนใส่ร้ายด้วยเพราะการแปลแบบบิดเบือนใส่ร้ายนี่แหละจึงเป็นเหตุผลทำให้คนแปลนั้นไม่ใช้ชื่อจริง เหมือนกับที่อาจารย์รุสกีก็ใช้ชื่อ ปลอมว่าอบูอาเวลอัลเกาซารีนี่แหละ เหมือนกัน คนที่แปล หนังสือเล่มนี้คัชฟุลอัสรอรของท่านอิหม่ามโคเมนีริดวานุลลอฮุตะอาลาอะลัยเป็นภาษาอาหรับก็คือพวกวะฮาบีกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ยอมระบุตัวตนของตัวเองแท้ๆจริงว่าเป็นอะไรเป็นใคร แล้วก็ได้แปลบิดเบือนใส่ร้ายต่างๆมากมาย ดังนั้นใครที่อ้าง ตัวบทเป็นภาษาอาหรับจากหนังสือคัชฟุลอัสรอรของท่านอิหม่ามโคเมนีริดวานุลลอฮุตะอาลาอะลัยจงรู้ไว้เลยว่านั่นคือ อ้างอิงจากหนังสือของมูฮัมหมัด อ้างอิงจากคำแปลของมูฮัมหมัดอัลบันดารีซึ่งแปลบิดเบือนใส่ร้าย แปลบิดเบือนใส่ร้ายจนกระทั่งว่าอาจารย์จากมหาวิทยาลัย กอไฮรอไคโรแห่งอียิปต์อาจารย์ภาค วิชาอักษรศาสตร์ถ้าจะไม่ผิด วิชาภาค ภาษาตะวันออก ซึ่งชื่อว่า ดร.อิบรอฮิมอัดดุซูกีชัตตาถ้าจำไม่ผิด เป็นอาจารย์ ภาควิชาภาษาตะวันออกซึ่งท่านได้เอาบท หนังสือตัวจริงเล่มนี้มาตรวจสอบกับที่มูฮัมหมัดอัลบันดารีได้แปลแล้วก็พบว่าอาจารย์คนนี้เป็นซุนนีนะไม่ใช่ชีอะห์เป็นอาจารย์ ของมหาวิทยาลัยกอฮิเราะห์แห่งไคโรประเทศอียิปต์เป็นซุนนี แล้วก็พบว่ามันแปลบิดเบือนอย่างมากมาย แล้วก็ท่านก็ได้บอกให้ ท่านซิดอามัดโคเมนีที่เป็นลูกชายของท่านอิหม่ามโคเมนีให้ทำการฟ้องร้อง แต่ก็ไม่ได้ฟ้องร้องเพราะว่าจะไปฟ้องร้องกับใครไปฟ้องร้องกับ คนที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไปฟ้องร้องสำนักพิมพ์ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แล้วก็การฟ้องร้องระหว่างประเทศนั้น เมื่อสักหลายสิบปีก่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆและโดยเฉพาะการไปฟ้องร้อง กับพวกที่อคติกับชีอะห์อยู่แล้ว มันก็ยิ่งจะไม่มีผลสัมฤทธิ์อย่างแน่นอน อัลบันดารีได้แปลบิดเบือนหนังสือเล่มนี้ และอาจารย์ซุนนีแห่งมหาลัยกอฮิเราะห์ไคโรได้ออกมาตรวจสอบแล้วก็บอกว่าเขาแปลบิดเบือนยังไง ลงในหนังสือวารสาร อิลมุลกิตาบ ซึ่งอันนี้ สามารถตรวจสอบได้ นั่นคือข้อเท็จจริงที่ผู้รู้ซุนนีนักวิชาการซุนนีจับได้ เอาแล้วก็ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าโอเคหนังสือนี้เอาเขาแปลออกมาคนที่แปลออกมาแล้วก็มันจะเป็นอะไรไปล่ะ แน่นอนถ้าแปลโดย ถูกต้องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าแปลแล้วทำให้เกิด ฟิตนะห์ขึ้นมาอย่างใหญ่หลวง กับคนจำนวนมาก เพื่อให้เกิด การเข้าใจผิดต่อชีอะห์โดยเฉพาะท่านอิหม่ามโคมัยนีริฎวานุลลอฮุตะอาลาอะลัยฮิที่เป็นผู้นำสูงสุดของชีอะห์ อันนี้คือฟิตนะห์ที่รับไม่ได้ และนอกเหนือจากนั้น หนังสือเล่มนี้ของท่านอิหม่ามโคมัยนีริฎวานุลลอฮุตะอาลาอะลัยฮินั้นไม่ใช่หนังสือที่ ถูกเก็บซ่อนไว้แต่อย่างใด เหมือนกับที่อาจารย์รุซีการิสาได้กล่าวแหละตอนนี้หนังสือชีอะห์สามารถค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตอย่างมากมาย ใน App Store ก็ไปหาได้หนังสือชีอะห์ 5-6 พันเล่ม ให้โหลดฟรีแอป ไม่มีใครอ้างไม่มีใครสามารถอ้างได้แล้วว่าตอนนี้ไม่มีหนังสือชีอะห์ไม่มีใครรู้ว่าหนังสือชีอะห์ไม่มี เข้าไปเลยใน App Store ทั้ง Android ทั้ง Apple สามารถโหลดได้เลย มาอยู่ในมือถือของคุณหนังสือชีอะห์ 5,000 เล่ม 6,000 เล่ม หนังสือทุก สำคัญสำคัญของชีอะห์หนังสืออ้างอิงของชีอะห์มีทั้งหมด หนังสือคัชฟุลอัสรอรของท่านอิหม่ามโคมัยนีเล่มนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดฟรีๆในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย เอาถ้าเกิดว่าไม่ดาวน์โหลดก็มาอ่านที่นี่ก็ได้แนะนำให้อาจารย์รุสซีพาเพื่อนของอาจารย์รุสซีมาแล้วมาเปิดก็ได้ ท่านอิหม่ามโคมัยนีริฎวานุลลอฮุตะอาลาอะลัยฮิได้ให้กฎไว้ข้อหนึ่ง เพราะรู้ว่าหลังจากท่านเสียชีวิตนั้น จะมีพวกที่ไม่หวังดีโดยท่านได้ กำหนดในวาซียะห์คำสั่งเสียของท่านเอาไว้ซึ่งเป็นภาษาไทยก็มี เป็นภาษาไทยก็มี คำสั่งเสียวาซียะห์ของท่านอิหม่ามโคมัยนีริฎวานุลลอฮุตะอาลาอะลัยฮิมีแปลเป็นภาษาไทยหนึ่งในนั้นหนึ่งในข้อนั้นนั่นก็คือท่านอิหม่ามโคมัยนีบอกว่า ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งบทข้อความเขียนต่างๆหนังสือของฉันนั้น จะเชื่อถือได้จะถูกต้องและมั่นใจได้ก็ต่อเมื่อมันออกมาจากรัฐบาลอิหร่านเท่านั้น ออกมาจากสถานีวิทยุกระจายเสียงของ อิหร่านเท่านั้น และหนังสือคัชฟุลอัสรอรที่แปลเป็นภาษาอาหรับ ก็ไม่มีใคร ที่จะยอมรับมัน และสามารถไปแปลใหม่ได้ให้เพื่อนของคุณมาแปลใหม่ได้เลยว่าบทความบทนั้น ที่บอกว่าท่านอิหม่ามโคมัยนีกล่าวว่า ท่านมีความเชื่อว่า อัลกุรอานถูกบิดเบือนนั้น เรามาพิสูจน์กันในหนังสือเล่มนี้ พิสูจน์กันในหนังสือเล่มนี้ ซึ่ง การกระทำอันนี้ ที่อ้างอิงอย่างไม่เป็นวิชาการ มารยาททางวิชาการ นั่นก็คือเมื่อคุณอ้างอิงคุณจะต้องอ้างอิงจากหลักฐานชั้นต้นหลักฐานอันดับแรกก่อน และคุณถึงจะไปอ้างจากหลักฐานชั้นรองถ้าไม่มีหลักฐานชั้นต้นในเมื่อมีเป็นภาษาฟาร์ซีเป็นต้นฉบับแล้วทำไมคุณไปอ้างภาษาอาหรับซึ่งไม่รู้ว่าเขาแปลมาตรงถูกต้องหรือเปล่า และโดยเฉพาะการแปลบิดเบือนใส่ร้ายเกิดฟิตนะห์แบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ว่านักวิชาการเขาไม่ทำกัน นี่คือไม่ใช่มารยาททางวิชาการทั้งที่อาจารย์รุสดีก็บอกว่า ตนเองนั้นพยายามอ้างอิงจากหนังสือของชีอะห์แต่กลับไปอ้างอิงจากหนังสือที่แปลโดยคนที่ต่อต้านชีอะห์และใส่ร้ายชีอะห์ ซึ่งมันไม่ใช่วิชาการ และผม อยากจะขอ ฝากท่าน ด็อกเตอร์หรือว่าผสดร.ลุตฟีจปกียา อธิการบดีมฟน.มหาวิทยาลัยปัตตานี ต้องขอมาอัฟถ้าเกิดว่าผมเรียกตำแหน่งท่านผิดนะครับ ในฐานะที่ท่าน เป็นอดีต นักเรียนเก่ามหาวิทยาลัยมาดีนะห์เช่นกันสถาบันเดียวกับ อาจารย์รุสดีและก็ ถือว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่ ของนักเรียนเก่ามาดีนะห์ เกือบ ทั้งประเทศไทยก็ว่าได้ เป็นรุ่นพี่และเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูง คิดว่าไม่มีใครสูงกว่าท่านแล้วในวันนี้ อยากใคร่ที่จะขอร้องท่านด็อกเตอร์ ลุตฟีจปกียา ช่วยสอน บรรดาลูกศิษย์ของท่านบรรดารุ่นน้องของท่านให้มีมารยาททางวิชาการด้วยเถอะครับ สอนเขาว่าการอ้างอิงที่เป็นวิชาการนั้นควรจะอ้างอิงด้วยหลักฐานแบบไหน อ้างอิงอย่างไงถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเวลา ถ้าเกิดท่านไม่มีเวลา ก็แนะนำให้พวกเขามาที่ฮุเซเนียอิหม่ามมะฮดีที่ภูเก็ตก็ได้ผมจะเปิดคอร์สพิเศษสอนให้ว่าเราจะอ้างอิงนั้นจะอ้างอิงยังไงการยกหลักฐานอ้างอิงหลักฐานแบบไหน เพื่อที่จะได้ไม่เกิดฟิตนะห์เหล่านี้ขึ้นมา เมื่อท่านอ้างว่าเป็นวิชาการงานของท่านเป็นวิชาการดังนั้นสิ่งแรกก็คือว่าจะต้องรู้จักมารยาททางวิชาการหลักทางวิชาการคืออะไร ท่านอย่าไปใช้รูปแบบของ อาจารย์ ซาอุอย่างด็อกเตอร์ ที่เขียนหนังสือโจมตีชีอะห์ อย่างเช่น ด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์ อับดุลลอฮ์ อัลกอฟฟารี ซึ่งเขียนหนังสือโจมตีชีอะห์ ท่านอย่าเพิ่งไปไว้ใจบทความข้อเขียนของเขาซะทั้งหมดมิเช่นนั้นแล้วท่านก็จะมาหงายหลังแบบนี้ ด้วยกับการไปเชื่อและท่านอาจารย์รุซีเองก็มีประสบการณ์แล้วซึ่งผมได้ฟังมาว่ามีประสบการณ์แล้วด้วยเช่นกัน ด้วยกับการไปเชื่อในคำอ้างอิงของเว็บวะฮาบีจากแหล่งข้อมูลของวะฮาบีซึ่งกลับกลายเป็นว่ามัน โกหกพกลมเขียนขึ้นมาลอยๆและก็ปรากฏว่ามันไม่มีและผมก็อยากย้ำด้วยว่าท่านก็ยังผิดพลาดด้วยกับการ ที่เอา อ้างคำพูดคัชฟุนอัสรอรที่เป็นคำแปลภาษาอาหรับมา นี่คือสิ่งที่ นักวิชาการเขาไม่ทำกัน และเราขอร้องผมขอร้องท่านดร.ลุตฟี จปะเกีย ช่วยแนะนำเถิดถ้าไม่ท่านไม่สอนไม่ได้ผมจะเปิดคอร์สสอนให้ขอย้ำอีกครั้งเราถือว่าฮุซัยนียะห์แห่งนี้เป็นศูนย์วิชาการ ท่านมาเรียนได้เลยผมพร้อมที่จะสละเวลา สอน ว่าจะทำยังไง ด้วยกับการไป อ้างจากเว็บด้วยกับการไปอ้างจากหนังสือของดร.อับดุลลอฮ์อัลกอฟฟารี ซึ่งผมจะทยอยเปิดโปงอับดุลลอฮ์อัลกอฟฟารีให้ท่านได้รู้ด้วยว่าโอเค ข้อหมกเม็ดและกลเม็ด ที่เขา ใช้ในนามวิชาการนะมีอะไรบ้าง แต่ขอเวลาสักหน่อยแต่ตอนนี้ขออาจารย์รุสดี เปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้วก็ให้กลับไปเรียนรู้มารยาทของการอ้างอิงทางวิชาการด้วยและขอย้ำจากท่านดร.ลุตฟี เจปะกียา ช่วยดูแลลูกศิษย์ลูกหาของท่านด้วยและคิดว่า พวกที่โจมตีชีอะห์อยู่ในประเทศไทยวะฮาบีที่โจมตีชีอะห์อยู่ในประเทศไทยนี้ ส่วนมากแล้ว ก็จะจบจากมะดีนะห์ถ้าเกิดนักเรียนจบจากมะดีนะห์ก็คิดว่าเป็นรุ่นน้องของท่านเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของท่านทั้งนั้นดังนั้นท่านกรุณาตรวจสอบช่วยดูแลด้วยพวกเขาด้วยอย่าใช้วิชามารอย่าใช้วิธีสกปรก มาทำการเอาชนะชีอะห์มาทำการโจมตีชีอะห์เพราะนั่นเมื่อจับได้ว่า ท่านโกหกพกลม เมื่อจับได้ว่าท่านโกหกท่านมุสาแน่นอนคำพูดทั้งหมดที่ผ่านมาของท่านนั้นก็จะเป็นโมฆะโดยปริยาย ขอฝากจากเชคฟารุกภูเก็ตนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์